ทวดเห็นตลอดแหละเพิ่นว่าไปมองไหนก็เห็นเพิ่นว่า ทวดอยู่
พลอยกินหม่ำไหม
หรอ อ๋อใช่ ของเล่นเหรอ
ยาย ของพลอยด้วยนะ
อย่า
ยายทำให้พลอยด้วยนะ
ค่ะ พลอยยังหลับอยู่เหรอพลอยตื่นได้แล้วลูก หลับ
ถุงก็ทำถุงหน่อยๆแต่ว่าแกใส่ถ้วยแบบได้ถ้วยแบบไง ของหวานไหม
พี่พลอยเล่นน้ำกันเร็ว
มาเล่นน้ำกับพ่อไหม
มันเปียก
อ๋อมันเปียกเหรอ
เพชร มานี่ค่ะ อยู่นี่ ไม่ค่ะมา ลุกขึ้น ออกไปในถังขยะ
เพชรมานี่นะ
สนับสนุนกันนะครับ
อ้าถ้วยแบบไง เล่นอันไหนลูก เล่นนม ไม่เล่นหรอก
ขอบคุณครับรวมมิตร ร้านนี้คือได้เลยอาหารแบบอร่อยทุกอย่าง แต่ประเด็นคือง่วง
ไม่ได้บอกแม่ค่ะ ก็กิน โอ้ย
แสดงว่าเพิ่นหัวกันนอน
นอนบ่ซื่น
ปกติเพิ่นซืน น้องเพชรอ่ะ น้องพลอยป๊าดแสบหาย
พี่แสบเสีย วันเดียว100ใช่ค่ะวันเดียว100
ซื้อสองมือหรอครับ
อยากกินสาหร่ายสาหร่ายหมด
สาหร่าย สาหร่าย มีอีกไหมล่ะแม่
ไม่มี หมดแล้วค่ะ แต่เอากล่องให้ว่าจะใส่เกลือ
เฉาก๊วยไหม
กินอันนี้กับพ่อดูสิ
อร่อย อร่อยไหม
มาให้นี่เย็นๆ
น้องพลอย
อะไรย่านางเอามาให้
ไปกิน
เอาไหมลูก
หมดแล้ว
เอาไหม
พี่บอลกินพี่บอลกินมัมมัม
พี่พลอยไม่กินพี่พลอยกินมัมมัม อ๋อมัมมัมใจเกินร้อย ใจเกินร้อยช่วงนี้ก็ยังไม่มีค่ะแม่เพราะว่ามันเป็นช่วง
เดี๋ยวให้คอนเสิร์ตนี้ผ่านไปก่อน
จ้ะ
คือคอนเสิร์ตจัดผ่านไปแล้ว สิ่งที่ทุกคนจะช่วยกันได้ตอนนี้ก็คือซื้อบัตรกลุ่มปิด นะครับ
แล่นมาทางนี่ล่ะรถปูนที่เจ้าเทปูนหันแล่นกลับ กลับมาเข้าทาง
แม่ปูนเฮี้ยนแหละ
ที่ปูนด้านหลังที่สอง
ไปเห็นมองได้หน้าบ้านนี่แม่
น่าจะเอาเป็นเด็กแม่หน้าบ้าน ไม่เคยเทไหม
มองโค้งพอดีเห็นปะ
ไม่นี่ล้างจากนิดนึงหลังที่สอง สองหลัง โทรศัพท์มัน
พี่กินอะไรอ่ะ
ตั้งหมด ทุกอันเลย
แม่กินผักค่ะ หนูเคี้ยวนะ แซ่บปะล่ะ
มาตอนหลับ
ฮะ
อยากเดิน
อยากเดิน เดินไป
กินไหม แก้มคือใสแท้
อืม
อาบน้ำแล้วก็ขึ้นรถก็หลับเลยค่ะ
เก่งมากเลย
มาถึงบ้านก็ตื่นพอดีค่ะ
ไปหาทวดไหมไปหาทวดไหม
คือคำเขาบอกอีหลี เขาบอกว่าจะพาไปหาทวดไม่ไปจะไปหาพี่โสเพราะในเขาไปเลยหลับ
อืม
หลับสบาย3 หกโมงแล้ว ยายก็เลยเข้าไปคนเดียวเลยเพราะว่าหนูหลับ
ไม่แข็ง
จ๋าก็เลยไม่เห็นทวดเลย
ไม่แข็งอยากกินมัมมัม
โอ๊ย มา
อยากกินมัมมัม
ทวดบอกว่าทวดเห็นตลอด